อืม ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปขอเลขกับแม่ตะเคียนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่แม่ตะเคียนกับเข้าเจ็ดสองเต็มๆเลยนะคะ งวดนี้สิเป็นตัวใดก็ไปนำกันเลยค่ะ เดินทางไปนำกันเลยนะคะ จากบ้านนนทิยานี่ไปอำเภอสามชัยไปขอเลขแม่ตะเคียนนี่เป็นระยะทางแปดสิบโลนะคะ ไปกลับประมาณร้อยหกสิบโลนะคะนะคะ การถ่ายให้เห็นการเดินทางนะคะเอ่ออยากให้มี เอฟ ซี มีส่วนร่วมไปนำกันนะคะแอดมินก็มาถึงแล้วนะคะ วัดบ้านท่าสร้างค่ะ บ้านท่าช้างที่มีแม่ตะเคียนป่านี่นะคะ งวดที่แล้วเข้าเจ็ดสองเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะสองงวดแล้วนะคะ งวดแรกอะหนึ่งเจ็ดหนึ่งงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าเจ็ดสองนะคะมื้อนี้ก็สิมาส่องพาพี่พาน้อง เอฟ ซี มาส่องนำกันนะคะ ว่าแม่ตะเคียนป่านี่เพิ่นสิให้แนวทางลูกหลานตัวใดนะคะ ไปชมนำกันเลยค่ะ
สามตัวคนนี้บางหัน
แม่ถึงแล้วบอกว่าสามตัว
สามตัวคนนี้
บอกค่ะ
สองสามเจ็ด
นะคะแม่ถึงแล้วเป็นคนบ้านนี้นะคะ
จ้า
นะคะ
ได้สามตัวแต่เพิ่นเอาสองไปตั้งหลักเพิ่นเอาไว้นานะ
ค่ะ
ได้อยู่แม่ตะเคียนนี่
ค่ะ
เลขมันก็เลยออกสามเจ็ดสองเนาะ
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่แม่ถึงมาส่องจักคนค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่บ่
ค่ะ
ยายบ่ได้มาซองยายบ่ได้มาซองงวดที่ผ่านมานี่แต่งวดนี้แหละยายมาซองมา
ไทบ้านเขาเจ้ามาที่เขาเจ้าเห็นสามตัวบ่ค่ะงวดที่ผ่านมาแต่ว่านนทิยาเห็นอยู่ในอั่น
เพิ่น
ในในโทรศัพท์พระอาจารย์เจ็ดสอง
เพิ่นมาลูบเองเพิ่นแต่ว่ายายบ่ได้มาคันโปรโมเตอร์บ่พามาคือยายบ่ได้มา ยายก็บ่มานะ
ค่ะ
จ้ะเอาดอกไม้บ่มีดอกกัน
ของแท้ย้ายถึงตัวแท้ <laughs> มีของแท้ของเทียมสัญลักษณ์เอกลักษณ์นี่อะไรยาย
เดี๋ยวตัวอืมเดี๋ยวได้กันบ่มี
กาไฟบ่
แม่น
หลายอยู่นี่
บ่มา
นะเอาไปกับเดียวกันก็ได้
กับเดี๋ยวนะบ่พอสองดอก
อืม มื้อนี้คุณยายเพิ่นสิพามาขอนะครับ
อ่ามันยำ
เพิ่นสิพามาขอโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาก็เบิ่งไปนำกันนะครับว่าผู้ใดสิเห็นตัวใดบ่อยู่จังใดสิขออยู่ด้านเก่าหรือขออีกหม่องใหม่คุณยายแต่ว่าขอซะก่อนต้องค่อยไปรูปเบิ่งเนาะ
จังวะ งาน
ต้องค่อยไปอันนั้นเบิ่งอ่าตอนนี้
แม่
ขอเพิ่นซะก่อนนะครับ
แม่ถึงแล้วว่า อันก็เจ้าทาแป้งไว้หลายแล้วบ่จำเป็นต้องทาอีกว่าซั่น <laughs> ทาไว้หลายอีหลีค่ะหมดเป็นกระป๋องพู้นล่ะค่ะ
แม่นอยู่ดอก
ผู้ใดเพิ่นทาไว้นะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกเกือบหมดบ้านแม่นบ่งวดนี้ก็เลยเขาเจ้ามาขอต่องวดมีแต่แป้งแล้วค่ะ
ไฟเขาคือขีดบ่ได้วะมันล้มบ่
จุดเทียนก่อนแม่ยาย นั่นเทียน
บ่ว่าแต่ว่า
จุดเทียนแล้วจะค่อยเอามาจุดใส่ธูปนะ
ว่าสิเฮ็ดดูแต่ว่ามันคือบ่ล้มแน่ จักหน่อยหนึงหั่น
บ่พอเทียนนี่พุ่นไหม เทียนท่านในใต้เทียนใต้แล้วไหมเทียนเก่า
ไหนล่ะ
พุ่นอยู่จานพุ่นนั่นนั่นละเขาจะเอาไว้แต่จุด
โอ้ย มันคือเป็นจั่งซั้น
แม่เรากำลังจุดธูป
นั่นละเขาจะเอาไว้แต่
อ่อนแท้
จุดเทียนอยู่นะคะ
เขาจะเอาไว้แต่จุดแล้ว นั่นแล้ว มอดไว้ให้นี่กับไฟ เออ
ให้เพิ่นจุดธูปเทียนกันนะคะ จังแอดมินจังสิพาเขาไปส่องนะคะ
ตั้งขึ้นรถบ่มอดตั้งขึ้นตั้งขึ้น
จุดธูปจุดเทียนขอเพิ่นก่อน
อ๋อ
บ่มีมอด
แม่ตะเคียนป่านี่นะคะ โอ้ผ้าสามสีเจ็ดสีก็เก่าแล้วแม่เพิ่นสิบ่อยากได้ใหม่บ่น้อ
อยากได้ไหมก็ให้เด่นเด่นออกมา สามตัวตรงๆสิเทหอดพื้นให้
อยากได้พวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกก็ให้ถูก สามตัวตรงๆเด้อแม่เด้
ถ้าจะได้ดอก
ไม่เห็นน้ำผู้อื่นให้ลูกหลานเห็นเองโลดเด้อแม่เด้อ
อ ผ้าก็เก่าแล้วนะคะ ผ้าเจ็ดสีก็เก่าแล้ว
ขอสุขขอลาภ ให้ตะบ้านอื่นหลายให้ลูกให้หลานในเถาะจะมันยุกมึงขอย่อมึงกราบอยู่พระธาตุน่ะ เพิ่นคือชื่อเสียงดังแท้ ให้ดังน้ำเพิ่นแหน่ ก็ว่าบ้านเจ้าของนี่ล่ะว่าอยู่ไกลนี่ล่ะก็เลยมาไหวมาวอนอยู่บ่เซา
อืมเพิ่นให้อยู่ดอก
คันอยู่ไกลซะแท้กะ ข้าจ้า สาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณนี้เจ้าที่เจ้าทางเทวดา วัดนี้ เจ้าภูมิเป็นเทวดาอยู่ในวัดนี้ ก็ขอให้มาคุ้มครอง ให้ผู้ขานี่มีโชคมีลาภน้ำเด้ออย่าสิปิดสิบังเด้อให้มาเบิงมาแง้งตอนนี้หันมาฮอดแล้ว ก็อยากได้โชคได้ลาภน้ำแม่นี่ละ ว่าซื้อเสียงทั้งอื่นนั่นดัง ลูกหลานมาขันให้ ลูกหลานก็บ่มีเงินซื้อ เออ บาทนี่ลูกหลานสิมาขอวิลีได้บาทนี่ คัน สิให้พ่อเป็นล้างๆนี่กะ มันตียากก็ให้เด่นเด่นสัดๆเด้อเจ้า สิขอลูกขอ คำเบิ่งตัว ให้เด่นเด่นสัดสัด
ย่ายืนอยู่ระหว่างประมาณ สองเมตรครึ่งนะคะเห็นเลขสามตัวเลยพี่น้อง ตัวบักง่ายสี่เจ็ดสี่นะคะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ยายเบิ่งนำก่อน
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี้ยมาสิ
โอ้โหเลขงามตัวนี้
เห็นคักวะ สี่เจ็ดสี่เลยนะ
นี่ค่ะ
เห็นบ่
แม่น
เป็นเลขห้าก็ได้ดินี่ นี่
แต่ว่าหนูเห็นเป็นสี่เจ็ดสี่ตัวเมืองเกิงเลย
มันนี่เป็นสี่เป็นบ่ล่ะนะ มันนี่เป็นห้า
เร่งอยู่พี่เห็นเป็นสี่เจ็ดส้
โอ จังีซี่ล่ะคันเพิ่นสิปั่น
่
เฮาบ่ทันได้รูปเพิ่นอยู่
ปาด บ่ทันได้รูปเลยเพิ่นให้เลยเพราะว่านนทิยาว่าสิให้เพิ่นอัน
บ่ทันได้รูปเด้อพี่น้องนะ
ผ่าสามสีไหมคะ ม่วงมาไล่เจ็ดสีเจ็ดศอกเปลี่ยนให้ใหม่เลยคันเห็นเลขสามตัวว่าซั่นเห็นเลขสี่เจ็ดสี่นะคะ เดี๋ยวสิซูมให้พ่อพี่น้องเบิ่ง
กันซูมเข้ามาใกล้สิเห็นบ่
เห็นบ่
เดี๋ยว ตั้งลำดีๆก่อนบัดที่นี่ เห็นตัวเลขแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นสี่เจ็ดสี่แล้วมันเกิ่งอยู่แต่ว่าซูมสิเห็นบ่เนาะเนาะ เดี๋ยวหนูไปเอาแว่นก่อน สี่เจ็ดสี่นะคะ นะมาอยู่ระหว่างสามเมตรนี่สิเห็นถ้าไปใกล้ๆสิบ่เห็นปานใดเอาสี่ไม้เด้อค่ะเด้อสี่ไม้ ตรงนี้เป็นเลขสี่ตรงนี้เป็นเลขเจ็ดตรงนี้เป็นเลขสี่นะคะ ถ้าตัดหน้าตัดหลังอาจจะเป็น เอ่อสี่เจ็ดสี่ สี่สี่เจ็ดหรือเจ็ดสี่สี่นะคะตัดสองตัวก็จะมีสี่สี่กับเจ็ดสี่สี่เจ็ดเท่านั้นนะคะเลขของแม่ ตะเคียนป่านี่นะคะอยู่วัดท่าสร้างนะคะ ก็จะสรุปเลยนะคะในคลิปนี้
เพิ่นสิลบก่อนเด้ คันซุมนี้ย่างนี้ลบแล้วดิเพราะว่าซุมนี้เป็นผู้ขอ
มีเลขสี่เจ็ดสี่อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่นี่นะคะขอให้
มายืนเบิ่งมุมน้ำเพิ่นนี่เพิ่นเห็นอยู่ตอนนี้
พ่อแม่พี่น้องเอฟซีโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปน้ำกันโชคดีสวัสดีค่ะ
เห็นคือเพิ่นบ่
เอาไปเบิ่งใกล้ๆมันนะ
ซูมจากสามนาที
สามนาทีตี
เออเจ้าซูมภาพแล้วพอยังไม่ผู้สี่เด้อ นนทิยาสี่สี่นะคะ สรุปเลยนะคะในคลิปนี้นนทิยาเห็น ตรงนี้เป็นสี่เจ็ดสี่นะคะแต่ว่าเบิ้งไปไปยืนเบิ้งอยู่อยู่มุมพุ่นก็สิเห็นตรงหลักร้อยนะเป็นสาม สามเจ็ดสี่แต่ว่าถ้ามายืนอยู่ตรงกลางๆจะเห็นเป็นสี่เจ็ดสี่นะคะ นะคะเห็นเป็นสี่เจ็ดสี่ถ้าไปยืนอยู่มุมพุ่นจะเห็นตัวหลักร้อยเป็นสามเจ็ดสี่ กสิสรุปเลยนะคะในคลิปนี้ มีเลขสามเจ็ดสี่กับสี่เจ็ดสี่นะคะตัดหน้าตัดหลังจับคู่เอาเองนะคะเด้อเว้าตามเนื้อผ้าตามตาเห็นถ้าถ้ายืนอยู่กลางๆนี่จะเห็นเป็นสี่เจ็ดสี่ถ้าไปยืนอยู่มุมทางพุ่นจะเห็นเป็นสามเจ็ดสี่นะคะ มีเลขสองคู่นะคะที่เห็นเห็นสามเจ็ดสี่กับสี่เจ็ดสี่นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ
มันก็เปลี่ยนสามอีหลี
มันเบิ่งได้สองมิติ
แม่น
อยู่ตรงกลางนี่เป็นสี่เจ็ดสี่อยู่ฝั่งพุ่นเป็นสามเจ็ดสี่ก็เลยเป็นสองคู่มีสามเจ็ดสี่กับสี่เจ็ดสี่เท่านี้แหละค่ะ